สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ยายหนิงพ่อนาเป็นกินพี่น้อง นี่อะไรจ้า หมักแง้วพี่น้อง <laughs> เว้าเล่น อันนี้
สวัสดีครับ
ลิ้นจี่จ้ะ
มานั่งหลีกินหยังอยู่ข้างรถ
กินบ่นี่มาไหม
ว่าเอาเลยสิไปตัดคลิป
อันนี้ ลองกองพี่น้องบ่แม่นลองกองมาโลกโปกเปกเด้ <laughs> แล้วก็
ชิมไหมเด้อ
กินเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง กินนั้น ห้องท้องไว้ อือหือ หวานแซ่บจ้ะพี่น้อง ไปตลาดกลับมาแล้ว ตลาดสามย่าน ไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยละ ทั้งไปทั้งกลับก็ ใช้เวลาบ่โดนจ้ะ อากาศดีพี่น้อง เมื่อวานนี้ช่วงไปหว่านแห สี่ห้าโมงแลงเนาะจ้ะ ได้ปลาพอกิน พี่น้องเบิ่ง ขากลับ ขากลับยายหนิงค่อยสิพาแวะ ตลาดเขาดินบ่ เพิ่นนั่นว่าทุเรียนถูก มาเด้อจ้ะ กินห้องท้องไว้ ถ้ากิน ตำบักหุ่งห้าร้อยเม็ด ฉลองพันซับของกบเมืองศรีพี่น้อง หากินของหวานๆไว้ก่อน บ่แพงเลยนะพี่น้อง ลิ้นจี่ห้าสิบ ลองกองห้าสิบ บักมี่นี่ยายหนิงก็ซื้อมาห้าสิบบาท อยู่อั่น หม่องยายหนิงพักเนาะ แถวตลาด ตลาดพาราพี่น้อง ลองกองโลละเจ็ดสิบ บักมี่นี่ถ้าจะประมาณนี้ก็สิเป็นร้อย แต่หม่องนี้ เขาเจ้าเป็นนั่น แม่ค้าบ้านๆ สวนเจ้าของเองสิแม่จ้ะ หน่วยใหญ่พี่น้อง แดดกำลังเริ่มไล่เข้าไปฟังกันบ้านน้องมนต์บ่าวเพชร ยายหนิงก็เลยมานั่งหลบแดดอยู่ข้างรถข้างอันหม้องเลี้ยงกุ้งเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ มันสิหวาน หวานนุ่มลิ้นนะพี่น้องแซ่บหวานละมุนลิ้น กินแซ่บอีหลี มาเด้อจ้ะอยู่อั่นทั้งต่างประเทศ ลิ้นจี่ลองกองนี่ก็อาจจะมีเป็นบางพื้นที่เป็นบางประเทศเนาะพี่น้อง ผลไม้เฮาทางนี้เพิ่นก็มีมังคุดเงาะทุเรียน แตงน้อย นั่งลง กินผลไม้ไหมนั่งลงเร็วกินบ่หมักลองกองอ่ะ นั่งลงก่อนเคยเลี้ยงหมาเลยพี่น้องหมากินหมากไม้กินข้าวจ้ำข้าวเหนียวจ้ำกับหยังก็กิน เจ้ากินเป็นบ่เนี่ยลองเบิ่งดูเอากินผลไม้บ่เป็นติแดดแดดแดดถ้าเป็นแดดแบบนี้ก็ย่านเป็นแดดฝนพี่น้องพี่น้องมึงเม็ดต้มไปเปื่อยแกะมาแกงส้มจ้ะแกงกะทิก็ได้มันจะมีรสชาติเป็นคือมันนี่ล่ะพี่น้องพี่น้องที่เคยเห็นคลิปยายหนิงผ่านมาเนาะจ้ะแกงเม็ดขนุนใส่ปลาแกงส้มพี่น้อง บ่กินจ้ะ หมาบางตัวจะกินผลไม้แล้วพี่น้อง แดงน้อยเมื่อคืนก็ได้กินเนื้อย่างน้ำหมู พี่น้องที่เพิ่นเห็นคลิปเนาะจ้ะ ช่องสาวลาวบ่าวอีสาน เพิ่นฉลอง แปดหมื่นซับพี่น้อง ดีใจนำน้อง เนาะจ้ะ แดงน้อยนี่ ยายหนิงมายามใด บ่เคยสิเห่าเด้อพี่น้อง จำกลิ่น จำรสได้ ตั้งแต่มาครั้งแรกอีหลี แกก็บ่เห่า แล่นเข้ามาหาเอิ้นชื่อ แกว่งหางดิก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  เฮ็ด ข้าวเหนียวมูน ขนุน ก็สิแซ่บคือกันพี่น้อง แล้วก็มีอั่นข้าวละซอง เอาสีก หรือว่าเอามีดเนาะ เฮ็ดน้อยๆ กินก็แซ่บ ประมาณบ่าย เนาะจ้ะ เดินทางกลับที่พัก แล้วก็อาทิตย์ใดว่าง ก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาหากันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ก็สิได้เห็นเนาะจ้ะ ว่า ความฮัก ระหว่างสองครอบครัวเรา ไปมาหาสู่กันพี่น้อง ผู้ใดชื่นชอบเนาะจ้ะ ผลไม้ สามชนิด <laughs> อันนี้ลิ้นจี่ ลองกอง ขนุน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้ยายหนิง แล้วก็ ติดตามคลิป แจ้งเตือนพี่น้อง กดกระดิ่งนำจ้ะ อันนี้จะหวาน เปรี้ยว นิดๆ กินน้ำก็สิแซ่บพี่น้อง แต่ว่าถ้ากินลำไยกินหมากนัดเนาะจ้ะ มีความแซ่บความอร่อย แต่เวลาเรากินน้ำ ลิ้นมันสิรู้สึกว่าจางๆ พี่น้องหลายคนคือสิเป็นเนาะจ้ะ อาการแบบนี้ แล้วก็ลำไย ถ้าแม่นเรากินหลาย มันจะร้อนใน ปากพอง <laughs> แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ ผู้ที่เพิ่นกินแล้วบ่เป็นอิหยังก็มีพี่น้อง หลายคนก็กินอาหารแต่ละอย่างผลไม้แต่ละอย่างก็มักบ่คือกัน ผลไม้อยู่นี่เขาเจ้าก็เอามาจากสวนนี่ล่ะจ้ะ ส่วนมาก ถามแม่ค้าพ่อค้าเพิ่นก็ว่าอยู่ที่สวนที่บ้าน ปลูกเองเพิ่นว่า แต่ราคาก็จะบ่แพงเท่าใด พอฟังเนาะพี่น้องพอกิน ห้าสิบบาทสองโลร้อย แต่ว่าจักหน่อยถ้ามันถูกนี่ลองกองนี่สามสิบห้า สามโลร้อยพี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็ก็ยังถือว่าถูกอยู่จ้ะ สองโลห้าสิบ อืม หลุดมือละแซ่บหวานพี่น้อง มันนั่นส้มๆหวานๆ สดๆแล้วเพิ่นเก็บมา ถ้าแม่นนั่น บ้านเฮาเนาะรับไปขาย แต่ว่าขายหมากไม้นี่ ถ้าขายเบิดไวก็ดีไปเด้พี่น้อง มื้อสองมื้อเบิด แล้วก็แล่นมาเอาไปขาย แต่อยู่อั่นทางบ้านยายหนิงก็มีพี่มีน้องมาเอาหมากทุเรียนจ้ะ ทุเรียนไปขาย จักหน่อยอั่นมันสิเบิด เบิดอั่นฤดูกาลก่อนบ่ฮึอั่นบุฟเฟต์ผลไม้แหมพี่น้อง ปีกายนี่ผู้ใดเดินทางมาระยองมาจันทบุรีเนาะเพิ่นก็สิได้กินอยู่ แต่ปีนี้ก็ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง ซื้อกินแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้องหมากน้อยหมากใหญ่มันก็พอดีเลยเนี่ยจ้ะหวานแซ่บเห็นบ่ถ้าในในใหญ่หลายก็อื่นบ่ได้ย้านมันคาคอเขาก็สิกินหน่วยพอดีพอดีหน่วยใหญ่เม็ดใหญ่ก็บางเทื่อก็อื่นบ่ได้จากสามหมากกันพี่น้องอืมอืมมาเด้อมาเด้อจ้ะแซ่บนัวอืมพี่น้องกินบ่เบิดดอกพี่น้องคาบลุ้นกินไหมไปเรื่อยๆจ้ะบักมี่ลองกองลิ้นจี่ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายหนิงพาชิมพ่อนาเป็นกินพี่น้องแซ่บไม่แซ่บไม่รู้แต่ที่รู้ๆก็คืออิ่ม <laughs> ผลไม้ก็มีความหวานความแซ่บเนาะจ้ะขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องไกลๆอยู่ต่างประเทศในประเทศเนาะจ้ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเป็นกำลังแรงใจให้ยายหนิงพ้อกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ